ห้าวาสิบห้าวายี่สิบวา ยี่สิบวามาห้าวาหนึ่งรอบแล้วก็ห้าวายี่สิบวาอีกรอบแล้วก็ถึงกายละเอียด แล้วก็ถึงกายฝันไม่ได้วาดกายละเอียดนะเพราะกายละเอียดมันวาดยาก กายละเอียดเหมือนเราอะมันวาดยากงั้นวาดกายที่มันวาดง่ายว่ามีชฎาใส่เดี๋ยวดูมันเป็นยังไงอันยืดตัวตรง รวมกลุ่มได้นะคนที่วาดไม่ดีไม่ดีเนี่ยไปอยู่รวมกับพวกที่วาดดีๆนู่น ช่วยกันดูช่วยกันวาด อาหลับตายืดตัวตรง เอาขาขวาอยู่บน มันจะเมื่อยช้า อ่าส่งใจเข้าจมูกเราเหมือนเดิม หญิงซ้ายชายขวานะส่งใจไปกลางดวงใส สัมมาละหังสัมมาละหังสัมมาละหังนึกดวงใสสว่างไป ต่อไปเรื่องที่ตาของเราหญิงซ้ายชายขวาเหมือนเดิม ส่งใจไปกลางดวงใสสัมมาละหังสัมมาละหังสัมมาละหังนึกดวงใสสว่างไปอีกเลื่อนดวงใสกลางหัวเราจอมประสาทฐานที่สามส่งใจไปกลางดวงใสสัมมาละหังสัมมาละหังสัมมาละหังนึกดวงใสสว่างไปอีกเลื่อนดวงใสไว้ในท้องเราฐานที่เจ็ดเหนือสะดือสองนิ้วอยู่ในท้อง ส่งใจไปกลางดวงใสสัมมาละหัง ดับอธิษฐานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับอธิษฐานนึกให้เห็นจุดเล็กใสกลางดวง เห็นแล้วก็หมุนทางขวามือท่องว่าหมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส หมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสใสทำไป พยายามยืดตัวตรงอย่าหลังค่อมนะเว้ยหลังค่อมมันจะค่อมตลอดไปนะนั่งเนี่ย มันจะติดตัว นั่งให้เหมือนพระในท้องอ่ะเดี๋ยวเห็นพระพระเขานั่งท่าไหนก็นั่งท่านั้นน่ะมันจะไม่เมื่อมันจะไม่ค่อม ใครนั่งค่อมเด็กๆเนี่ยมันก็โตมันก็จะค่อมอย่างเงี้ย หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสดับอธิษฐานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับอธิษฐานนึกเห็นดวงใสมา วัดผลครั้งที่หนึ่ง ใครเห็นดวงใสแล้วยกมือบอกหน่อยครับสูงสูงหน่อย เอามือลงเห็นก่อนก็ส่งใจนี่ไปกลางดวงใสนึกว่าใจเป็นเข็มเย็บผ้าก่อน ส่งใจไปกลางดวงใสหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกให้เห็นจุดเล็กใส เห็นแล้วก็บังบังคับให้มันอยู่นิ่งๆโดยวิธีหมุนทางขวามือ เหมือนเราดินสอปักกระดาษน่ะก็หมุนทางขวามืออย่างเงี้ยเขาเรียกว่านิ่งเพราะว่าจะให้นิ่งเฉยๆมันจะสายไปสายมา เพราะฉะนั้นหมุนทางขวามือท่องว่าหมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสหมุน จุดใสกลางดวงนะ ถ้าดวงมันหมุนไปด้วยไม่ผิดนะไม่เป็นไร เก่งเหมือนกันน่ะ จุดใสก็หมุนด้วยดวงก็หมุนด้วยหมุนทางขวาเนี่ยไม่ผิด คนเออเลยนะตั้งใจทำต้องวาดรูปกายทิพย์เนอะนี่วาดยากนะเว้ย หมุนขวาหมุนขวาหยุดในนิ่งใสนึกสัมมาละหังนึกให้เห็นดวงใสขึ้นมา สัมมาละหังนึกให้เห็นดวงใสขึ้นมาวัดผลครั้งที่สอง คนยกมือไปแล้วครั้งแรกไม่ต้องยกใหม่นะเว้ยเดี๋ยวนับไม่ถูก อ่าตอนนี้นักเรียนคนไหนเพิ่งเห็นดวงใสในท้องยกมือบอกหน่อยครับสูงหน่อย ครบยังว่ามือลงใช้ได้อ่านึกจะเป็นเข็มเย็บผ้า ส่งเข็มใจไปกลางดวงใสหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสใสนึกเห็นจุดเล็กใสอ่าส่งใจไปจุดเล็กใสจุดนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเอกายนมรรคเราจะเรียนอะไรก็เรียนตรงเนี้ย จะไปนรกไปสวรรค์ก็ไปตรงเนี้ยผ่านนี้ไปเนี่ยเนี่ยเงี้ยสำคัญ เหนือสะดือสองนิ้วเข้าไปเข็มเนี่ยอ่าส่งใจไปหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสใสนึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดกายธรรมขนาดห้าวาท้องเรา เอามองที่ปลายของกายธรรมขนาดห้าวาหยุดในหยุดมองให้ตามกายธรรมหยุดในหยุดมองให้จอประสาทกลางกะโหลกกายธรรมหยุดในหยุดมองไปในท้องกายธรรมหยุดหยุดเห็นดวงธรรม ส่งอย่างนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดเล็กใส นึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดกายธรรมขนาดสิบวาท้องเรา มองที่ปลายของขนาดสิบวาหยุดหยุดมองให้ตามกายธรรมหยุดในหยุดมองให้จอประสาทกลางกะโหลกกายธรรมหยุดในหยุดมองไปในท้องกายธรรมหยุดหยุดเห็นดวงธรรม ส่งนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดเล็กใสนึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดกายธรรมขนาดสิบห้าวาท้องเรา มองที่ปลายของกายธรรมขนาดสิบห้าวาหยุดหยุดมองตามกายธรรมหยุดในหยุดมองที่จอประสาทกลางกะโหลกกายธรรมหยุดหยุดมองไปในท้องกายธรรมหยุดหยุดเห็นดวงธรรม ส่งนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดหยุดเห็นจุดเล็กใส นึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดกายขนาดยี่สิบวาท้องเรา เมื่อกี้จากใหญ่ไปหาเล็กนะอันเล็กไปหาใหญ่มั่ง มองที่ปลายของขนาดยี่สิบวาหยุดในหยุดมองที่ตามกายธรรมหยุดในหยุดมองที่จอประสาทกลางกะโหลกกายธรรมหยุดในหยุดมองไปในท้องกายธรรมหยุดหยุดเห็นดวงธรรม ส่งนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดเล็กใส นึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดกายธรรมขนาดสิบห้าวาท้องเรา มองที่ปลายของขนาดสิบห้าวาหยุดหยุดมองที่ตามกายธรรมหยุดในหยุดมองที่จอประสาทกลางกะโหลกกายธรรมหยุดหยุดมองไปท้องกายธรรมหยุดหยุดเห็นดวงธรรม ส่งนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดเห็นจุดเล็กใสนึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดกายธรรมขนาดสิบวาท้องเรา มองที่ปลายของขนาดสิบวาหยุดหยุดมองที่ตามกายธรรมหยุดหยุดมองจอประสาทกลางกะโหลกกายธรรมหยุดหยุดมองในท้องกายธรรมหยุดหยุดเห็นดวงธรรม ส่งนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดหยุดเห็นจุดเล็กใส นึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดกายธรรมขนาดห้าวาท้องเรา อันนี้ขึ้นอีกรอบนึงนะมองที่ปลายของขนาดห้าวาหยุดหยุดมองตามกายธรรมหยุดในหยุดมองจอประสาทกลางกะโหลกกายธรรมหยุดในหยุดมองไปท้องกายธรรมหยุดหยุดเห็นดวงธรรมส่งนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดหยุดเห็นจุดเล็กใส นึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดกายธรรมขนาดสิบวาท้องเรา มองที่ปลายของขนาดสิบวาหยุดหยุดมองตามกายธรรมหยุดในหยุดมองจอประสาทกลางกะโหลกกายธรรมหยุดหยุดมองในท้องกายธรรมหยุดหยุดเห็นดวงธรรม ส่งนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดหยุดเห็นจุดเล็กใส นึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดกายธรรมขนาดสิบห้าวาท้องเรา มองที่ปลายของขนาดสิบห้าวาหยุดหยุดมองตามกายธรรมหยุดหยุดมองจอประสาทกลางกะโหลกกายธรรมหยุดหยุดมองในท้องกายธรรมหยุดหยุดเห็นดวงธรรม ส่งนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดเห็นจุดเล็กใสนึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดกายธรรมขนาดยี่สิบวาท้องเรา มองที่ปลายของขนาดยี่สิบวาหยุดหยุดมองตามกายธรรมหยุดในหยุดมองจอประสาทกลางกะโหลกกายธรรมหยุดหยุดมองท้องกายธรรมหยุดหยุดเห็นดวงธรรมส่งนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสตั้งใจทำเลยนะหมุนขวาแล้วหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส ดับที่ฐานถอนที่หารถอนที่หารดับที่ฐานอ่าแล้วตั้งใจนึกให้จุดเล็กใสกลางดวงธรรมกายพระหัตถ์เนี่ยว่างไป จะเกิดกายฝันของเรา แต่งตัวเหมือนเราเนี่ยแต่มันสีมันจะขาวใสใครเห็นกายฝันของเราแล้วพยักหน้าบอกหน่อยเห็นยังเอาดูให้ดีดูให้หน้าตาเหมือนเรานะอีนี่กายฝันของเรา เราไปเที่ยวไหนมาไหนอีนี่แหละอีตัวนี้แหละที่ไปเที่ยวมาไหนกลางคืนน่ะหลับไปเนี่ยอันนี้คือกายฝันแต่เราไม่ได้ว่ากายฝันเราจะว่ากายทิพย์กายฝันวาดยากมันไม่มี ตำแหน่งให้เห็นอ่ะต่อไป มองที่ปากจมูกของกายฝันของเราแหละกายฝันเราเนี่ยผู้หญิงมองข้างซ้ายนะชายมองข้างขวานะหยุดในหยุด มองให้ตาของกายฝันหยุดในหยุดมองให้จอประสาทกลางกะโหลกกายฝันหยุดในหยุดมองไปท้องของกายฝันหยุดหยุดเห็นดวงธรรม ส่งที่กลางดวงธรรมหยุดเห็นจุดเล็กใสอ่าตั้งใจนึกให้จุดเล็กใสว่างไปอันนี้เกิดกายทิพย์แล้วดูดูดูเดี๋ยวจะว่ากายนี้หยุดดวงตรงดูให้ดีสิเป็นยังไง กายทิพย์เราเนี่ยหน้าตาเหมือนเรา ใครเห็นกายทิพย์แล้วยักหน้าบอกหน่อยเห็นยังดูให้ดี หน้าตาต้องเหมือนเรานะแต่มันจะสวยกว่าเรากายทิพย์เนี่ยชฎามีไหมมันต้องมีชฎาไม่ใช่ไม่ไม่ไม่มีไหมชฎาของเรารูปร่างยังไงดูสิ เราแต่งตัวยังไง ถ้าเราตายไปแล้วเนี่ยกำลังนี้พวกเราตายไปเลยเนี่ยเนี่ยขึ้นสวรรค์เนี่ยกายทิพย์แต่งตัวแบบเนี้ยบนสวรรค์เขาแต่งตัวแบบเนี้ยเนี่ยคือกายทิพย์ของเราอ่ะดูให้ดีดูให้ละเอียด มีสังวานไหม เราเราเห็นกายจากพระมาเยอะไหมเนาะเหมือนของเหมือนของครูไหม <laughs> ดูสิ ว่ากายฝันครูมานานเนี่ยว่ากายฝันตัวเองมั่งดูที่ข้างๆมีอะไรเรานั่งอยู่บนอะไรหรือเรายืนกายฝันของเรานั่งหรือเอ้ยกายกายทิพย์ของเรานั่งหรือยืน อยู่อยู่ที่ไหน ดูให้ละเอียดละเอียด เดี๋ยวจะวาดนะ อยู่ที่ไหนยังไง ยืนตัวตรงอย่าหนังอย่าหลังค่อมอย่าหลังค่อมเพราะถ้าเรานั่งหลังค่อมตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยมันจะหลับ